สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมิ้งจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การไปเลเซอร์ CO2 ค่ะ มิ้งมีปัญหากระเนื้อแล้วก็ต่อมไขมันแล้วก็สิวหินนะคะ ก็เลยไปเลเซอร์มาค่ะเลเซอร์ที่มิ้งไปทำมาเนี่ยก็คือเป็น CO2 นะคะ จัดการกับปัญหาที่มิ้งเป็นอยู่ที่เมื่อสักครู่มิ้งบอกมานะคะ มิ้งจะมาพลีชีพเลยนะว่าก่อนที่จะไปเลเซอร์เนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง และหลังเลเซอร์นะคะ เราต้องดูแลผิวหน้าเรายังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปเลยนะ รับรองค่ะว่าละเอียดมากๆค่ะ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะว่าเป็นการเลเซอร์ CO2 นะคะ ก็คือปัญหากระเนื้อสิวหินต่อมไขมันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเคยเห็นคลิปมิ้งก่อนๆนะคะถ้าเกิดไม่ได้สังเกตเนี่ยก็จะไม่เห็นเลยว่ามิ้งมีปัญหาอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเวลาเราส่องกระจกใกล้ๆ เวลาเราแต่งหน้าเราจะเห็นนะว่ามันจะเป็นตุ่มๆเม็ดๆเล็กๆนะคะ ซึ่งตอนแรกอะมิ้งนึกว่าสิวค่ะ แล้วก็ไปหาคุณหมอมาคุณหมอบอกว่ามันไม่ใช่สิวนะคะ มันเป็นต่อมไขมันแล้วก็เป็นกระเนื้อค่ะ แนะนำให้ไปเลเซอร์นะคะ มิ้งก็เลยโอเคไปเลเซอร์นะคะ แล้วก็ไปศึกษามาว่าเราต้องเลเซอร์เป็นแบบ CO2 นะคะ และการที่เราจะไปเลเซอร์ CO2 นะคะ ก็คือเราจะต้องพักหน้าค่ะ 7-14 วันนะคะ มิ้งก็เลยหาช่วงเวลาว่างที่มิ้งจะไม่โดนแดดนะ ประมาณ 10 วันนะคะ อยู่แต่ในบ้านนะคะ ทำไมเราถึงต้องไม่โดนแดดใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นการเลเซอร์เนี่ยมันจะตกสะเก็ดค่ะ แล้วก็ผิวเนี่ยจะไวต่อแสงแดดนะคะ เดี๋ยวมิ้งจะขึ้นรูปให้ดูด้วยนะคะ เรามาดูขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนที่จะไปเลเซอร์กันก่อนเลยค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของมิ้งนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือการเตรียมตัวก่อนที่จะไปเลเซอร์ CO2 ค่ะมิ้งนะคะ พอรู้ว่าเราต้องการที่จะไปเลเซอร์นะคะ วันนั้นเลยเนี่ยมิ้งก็จะไปหาคุณหมอโดยที่มิ้งจะ clean หน้าไปเลยค่ะ จะทาแค่ครีมกันแดดนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดเราแต่งหน้าเยอะเนี่ย ขั้นตอนการ clean หน้าของพนักงานที่เขาจะมาทำหน้าให้เราอะค่ะ ก็เราไม่แน่ใจว่าเราถ้าเกิดเราแต่งหน้าไปเยอะเนี่ยหรือว่าเราลงรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเช็ดไม่สะอาดเนี่ยแล้วเราโดนน้ำไม่ได้อีก 24 ชั่วโมงค่ะ อาจจะเกิดสิวขึ้นได้หรือปัญหาผิวได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะที่มิ้งจะทำก็คือสระผมค่ะ มิ้งสระผมไปเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องหลีกเลี่ยงน้ำที่จะโดนใบหน้าเราเนี่ย3 วันประมาณนี้นะสำหรับมิ้งนะคะ 3 วันนะคะ พอไปถึงคลินิกค่ะ เราก็เข้าพบคุณหมอนะคะ คุณหมอเขาก็จะประเมินปัญหาของหน้าเราค่ะสำหรับมิ้งนะคะ คุณหมอก็บอกว่าปัญหาผิวหน้ามิ้งเนี่ยก็มีกระเนื้อค่ะ แล้วก็มีต่อมไขมัน คือต่อมไขมันมิ้งจะอยู่ช่วงบริเวณตรงนี้เยอะนะคะ แล้วก็ สิ่งที่มิ้งกังวลเลยเนี่ยคือต่อมไขมันที่มันขึ้นมาตรงนี้ที่มิ้งคิดว่าเป็นสิวมาตลอดแล้วก็หน้าผากนะคะ ซึ่งคุณหมอก็แนะนำว่า พอดูทั้งหน้าแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ แต่ว่ามันมียิบย่อยบริเวณ ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็บริเวณคางด้วยนะคะ คุณหมอก็เลย จัดราคาเหมาให้นะคะ เลเซอร์ทั้งใบหน้าเลยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4,800อะค่ะ แต่ว่ารวมค่าครีมมาทานะคะ แล้วก็ cleansing ครีมกันแดดของทางคลินิกนะคะ ก็ประมาณ 4,990 บาทค่ะ แล้วคุณหมอก็บอกอีกด้วยนะคะว่าแผลที่เป็นจุดเล็กๆๆๆอันนี้ค่ะ ก็คือจะหายไวมาก แต่ว่าที่เป็นจุดใหญ่ๆที่หน้าผากแล้วก็หน้าแก้มอะค่ะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงประมาณ 1 เดือนนะคะ รอยถึงจะค่อยๆจางลงค่ะ พอคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะทำเลเซอร์ค่ะ คุณหมอเนี่ยก็จะให้พนักงานนะคะทำความสะอาดใบหน้าเราแล้วก็แปะยาชาค่ะ แล้วก็รอยาชาประมาณ 45 นาที แล้วก็เริ่มเลเซอร์ค่ะ ช่วงเวลาที่มิ้งเลเซอร์นะคะ ก็ไม่รู้สึกเจ็บเลยนะ ถ้าเกิดใครกังวลว่ามันจะเจ็บไหมอะไรไหมก็ไม่ได้รู้สึกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด บางจุดที่มันลึกมากเนี่ยมันก็จะรู้สึกบ้างนะคะ แล้วก็มีกลิ่นไหม้นิดหน่อยค่ะ ช่วงที่เลเซอร์นะคะ นี่นะคะก็เป็นรูปที่มิ้งทายาชานะคะ จากนั้นเนี่ยก็เป็นรูปหลังจากทำเลเซอร์เลยค่ะ ก็แผลก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ หน้าก็จะแดงทั้งหมดคือเบ็ดเสร็จแล้วคุณหมอบอกว่าเยอะมากนะ ประมาณ 260 กว่าจุดได้นะคะ บนใบหน้านะคะ ส่วนจุดใหญ่ๆนะคะ ที่มิ้งบอกก็จะมีหน้าผากนะคะ หน้าแก้มนะคะ แล้วก็ตรงคางนิดนึงนะคะ ที่จะเป็นจุดใหญ่แล้วก็จะแผลน่าจะหายช้ากว่านะคะ จากนั้นค่ะก็กลับมาบ้าน พอกลับมาบ้านนะคะ 24 ชั่วโมงแรกเนี่ยห้ามโดนน้ำค่ะ มิ้งก็ปฏิบัติตามเลยนะคะ หลังจากที่เลเซอร์เสร็จนะคะ ก็จะมีการทายามาให้เรานะคะ แล้วก็รับยากลับมาบ้านนะคะ ที่มิ้งได้มานะคะ ก็จะเป็น สบู่ล้างหน้าค่ะ อันนี้จะเป็นสบู่ล้างหน้าสูตรอ่อนโยนนะคะ ที่ได้มาจากคลินิกก็คือสามารถใช้กับผิวหน้านะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำล้างก็ได้ หรือว่าจะใช้น้ำก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นครีมค่ะ ครีมตัวนี้เนี่ยจะเป็นครีมทาแผลเลเซอร์ที่มี ฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมิ้งใช้ทุกวันเลยนะคะ ช่วงที่เลเซอร์จนกว่าสะเก็ดจะหลุดค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นครีมกันแดดค่ะ ครีมกันแดดของทางคลินิกเนี่ยจะเป็นครีมกันแดดที่สูตรอ่อนโยนนะคะ เหมาะสำหรับการทำเลเซอร์มิ้งก็รับมาด้วยนะคะ รูปนี้นะคะก็จะเป็นรูปวันที่มิ้งทำเสร็จเลยนะคะ ก็จะเป็นแผลประมาณนี้เลยค่ะ อาจจะดูน่ากลัวหน่อยนะคะ แต่ว่า แผลเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะสังเกตได้นะคะว่าจุดใหญ่ๆจุดแดงๆเนี่ย จะมีตรงหน้าผากหน้าแก้มนะคะ ที่รู้สึกว่าจะลึกนิดนึงนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะด้านซ้ายด้านขวานะคะ จะมีจุดเล็กๆๆๆๆค่ะ ที่คุณหมอเนี่ยจี้ออกให้นะคะ เต็มไปหมดเลยนะ และพอครบ 24 ชั่วโมงนะคะ มิ้งก็จะมาทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือค่ะ น้ำเกลือเนี่ยจะเป็นน้ำเกลือที่สามารถซื้อได้ที่เซเว่นหรือว่าตามร้านขายยานะคะ วิธีการใช้เนี่ยมิ้งก็จะใช้น้ำเกลือนะคะ ชุบกับสำลีให้ชุ่มๆเลยค่ะ แล้วก็โปะหน้า พอโปะหน้าเนี่ยเราก็ค่อยๆเช็ดค่ะ เช็ดทำความสะอาดความเหนียวความเหนอะของหน้านะคะ แต่ว่าต้องเบามือที่สุดนะ เพราะว่า อย่าให้การเช็ดของเราเนี่ยไปรบกวนแผลที่เราเพิ่งเลเซอร์มานะคะ เพราะว่าคุณหมอแนะนำว่าควรที่จะให้สะเก็ดเนี่ยอยู่กับผิวหน้าเราให้นานที่สุดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการทำความสะอาดวันแรกนะคะ พอทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือเสร็จนะคะ มิ้งก็จะลงเป็นครีมค่ะ ครีมที่ทางคลินิกให้มานะคะ จะเป็นครีมแบบนี้นะคะ เนื้อครีมเนี่ยจะเป็นใสๆคล้ายๆปิโตรเลียมเจลค่ะ แต่ว่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อไปในตัวนะคะ มิ้งจะลงตัวนี้ตลอดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้แผลแห้งค่ะ แผลมิ้งอยู่ตรงไหนเนี่ยมิ้งก็จะทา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 ให้ทั่วเลยค่ะเอามิ้งลืมบอกไปนะ เราจะต้องทายานะคะ เช้าเย็นนะคะ หรือว่าจะบ่อยกว่านั้นก็ได้นะคะ ทาระหว่างวันก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าแผลเนี่ยมันแห้งนะคะ เราก็ทาให้ความชุ่มชื้นเข้าไปนะคะ วันที่3เนี่ยมิ้งเริ่มที่จะใช้ cleanser นะคะ ที่ทางคลินิกให้มาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ก็คือทา cleanser ตัวนี้นะคะ ให้ทั่วหน้าเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใช้น้ำเกลือนะคะ ชุบสำลีค่ะ แล้วก็เช็ด cleanser ออกนะคะ อันนี้คือเป็นการทำความสะอาดผิวนะคะ และมิ้งก็จะลงเป็นครีมตัวนี้นะคะ ที่ทาฆ่าเชื้อนะคะ ที่ทางคลินิกให้มาทาให้ทั่วๆแผลทั้งใบหน้าเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยต้องงดครีมนะคะ มอยเจอไรเซอร์หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้อยู่ก่อนนะคะ ให้แผลเนี่ยตกสะเก็ดก่อนนะคะ แล้วก็ถึงค่อยๆกลับไปใช้มอยเจอไรเซอร์ที่มีความอ่อนโยนแล้วก็กันแดดนะคะ และถ้าเกิดเราใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่อยู่ในกลุ่มวิตามินซี วิตามิน A นะคะ อย่างมิ้งอ่ะใช้เรตินอลนะคะ แล้วก็วิตามินซี มิ้งก็จะงดไปเลยค่ะ ก็งดไปประมาณ 7 ถึง 14 วันนะคะ มิ้งก็ไม่ใช้เลยนะคะ วันที่3เนี่ยมิ้งก็จะลงแค่ครีม ล้างหน้าตามที่คุณหมอให้มาเท่านั้นเองค่ะ จากนั้นนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือห้ามโดนแดดเลยค่ะ มิ้งก็จะอยู่แค่ในบ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่ามิ้งพักหน้าค่ะ วันที่4นะคะ ก็เป็นรูปนี้เลยค่ะ ผิวเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ มิ้งก็ยังทำความสะอาดด้วย cleanser นะคะ ที่ทางคลินิกให้มาแล้วก็ใช้น้ำเกลือเช็ดหน้าค่ะ แต่ว่าแผลของมิ้งเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆ เริ่มเป็นสะเก็ดแล้วนะคะ เราก็เก็บสะเก็ดเขาไว้ดีๆนะ พยายามอย่าไปแกะไปรบกวนเขานะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะทาครีมที่คลินิกให้มาด้วยนะคะ วันที่5นะคะ วันนี้เนี่ยแผลนะคะ ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นแล้วค่ะ จะสังเกตได้ว่าเป็นสะเก็ดมากขึ้นนะคะ ส่วนแผลบริเวณหน้าผากแล้วก็ตรงหน้าแก้มเนี่ยก็เริ่มเป็นสะเก็ดแล้วด้วยนะคะ วันนี้นะคะมิ้งก็ล้างหน้านะคะด้วย cleanser ที่ทางคลินิกให้มาค่ะ แต่ว่าล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแล้วค่ะ พอล้างน้ำเปล่าแล้วเนี่ยมิ้งก็รีบเช็ดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ทาครีมค่ะ วันที่6ค่ะ วันที่6มิ้งก็ยังอยู่แค่ในบ้านนะคะ แผลเริ่มตกสะเก็ดเยอะขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มีบางจุดเนี่ยที่หลุดไปแล้วนะคะ มิ้งก็เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าของตัวมิ้งเองแล้วนะคะ ที่ใช้เป็นประจำนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ cleanser ของทางคลินิกแล้วนะคะ แล้วก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าเริ่มสระผมทำอะไรได้แล้วนะคะ ก็แผลนะถ้าเกิดสังเกตดูนะคะ ทางด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะเป็นสะเก็ดเยอะขึ้นนะคะ บางอันเนี่ยเขาก็หลุดไปเองแล้วนะคะ ส่วนตรงหน้าผากแล้วก็ตรงหน้าแก้มก็ยังมีแผลเหมือนเดิมนะคะ วันที่ 7 แล้วค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าดูตามรูปเนี่ยสังเกตดูว่าจะเป็นสะเก็ดหมดแล้วนะคะ แผลแห้งแล้วก็มิ้งมีความรู้สึกว่าโอเค แผลสวยงามตามที่เราต้องการนะคะ มิ้งอ่ะเริ่มหยุดที่จะทาครีมแล้วนะคะ ที่คุณหมอให้มาเป็นครีมฆ่าเชื้อตัวนี้ค่ะ ที่มิ้งบอกมิ้งทาทุกวันนะคะ ก็หยุดทาแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มทำความสะอาดใบหน้านะคะ แล้วก็ล้างหน้าและเริ่มใช้มอยเจอไรเซอร์ค่ะ พอใช้มอยเจอไรเซอร์เสร็จเนี่ยมิ้งก็ลงกันแดดตอนกลางวันนะคะ แล้วก็กลางคืนเนี่ยก็ลงแค่มอยเจอไรเซอร์ มิ้งยังไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ใด ๆนะคะ ที่เป็นการกัดผิวหรือว่าลดริ้วรอยลด จุดด่างดำนะคะ ยังไม่ใช้ภายในวันนี้ค่ะ รูปนี้นะคะจะเป็นรูปวันที่ 8 ค่ะ สังเกตดูนะคะว่าสะเก็ดเนี่ยจุดเล็กๆนะคะ หลุดเองออกไปแล้วนะคะ เหลือแต่ว่าสะเก็ดตรงหน้าผากแล้วก็หน้าแก้มนะคะที่ยังอยู่นะคะ ก็อย่างที่คุณหมอบอกนะคะว่าแผลถ้าเกิดเราเลเซอร์เนี่ยถ้าเป็นแผลใหญ่เนี่ยก็จะใช้เวลาในการรักษา heal ผิวเนี่ยค่ะ ก็จะนานนิดนึงนะคะ ประมาณ 1 เดือนนะคะ หลุมหรือว่าริ้วรอยเนี่ยก็จะดีขึ้นก็ประมาณนี้เลยนะ มาถึงวันที่ 9 ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่มิ้งเริ่มที่จะแต่งหน้านะคะ ในรูปนะคะมิ้งอ่ะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ แต้มจุดแผลเลเซอร์ที่แก้มแล้วก็หน้าผากค่ะ แล้วก็ลงแค่แป้งฝุ่นนะคะ และวันที่ 10 ค่ะ จะเป็นผิวประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยมิ้งกลับมาใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวตาม routine มิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนเช้าเนี่ยมิ้งก็เริ่มกลับมาใช้วิตามินซีไนอาซินาไมด์ค่ะ แล้วก็ตามด้วยกันแดดค่ะ แต่ว่ากันแดดเนี่ยมิ้งก็ไม่ได้ใช้ของคลินิกแล้วนะคะ จะใช้ของตัวเองค่ะ จากนั้นกลางคืนค่ะ มิ้งก็มาใช้เรตินอลค่ะ เริ่มกลับมาใช้เรตินอลแล้วนะคะ แล้วก็ใช้มอยเจอไรเซอร์ค่ะ ธรรมดาเลย วันที่ 11 นะคะ วันนี้มิ้งก็เป็นวันแรกที่มิ้งเริ่มใช้ครีมแต้มรอยจุดด่างดำนะคะ มิ้งก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะของกราวิสค่ะ ก็จะทาวิตามินซีทาไนอาซินาไมด์ก่อนนะคะ แล้วก็แต้มด้วยตัวนี้นะคะพอแต้มเฉพาะจุดที่เรารู้สึกว่าเรากังวลมากๆนะคะ อย่างเช่นหน้าผากแล้วก็หน้าแก้มนะคะ อย่างที่คุณหมอบอกว่าเขาจะหายช้าหน่อยมิ้งก็จะมาแต้มจุดที่มิ้งรู้สึกว่าเป็นปัญหาสำหรับมิ้งนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ลงมอยเจอไรเซอร์แล้วก็กันแดดปกติเลยค่ะ และรูปที่จะให้ดูต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปที่แผลนะคะครบ 14 วันค่ะ ผิวนะคะจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ อันนี้เนี่ยมิ้งก็ยังบำรุงผิวตาม routine มิ้งอยู่นะคะบำรุงผิวปกติแล้วก็ยังใช้ครีมแต้มรอยดำนะคะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะลงกันแดดนะคะ มิ้งแต่งหน้านะคะ ในรูปนี้เนี่ยมิ้งลงแค่แป้งฝุ่นนะ ปัดแก้มแล้วก็ลงลิปค่ะ รอยแผลนะคะ หน้าแก้มแล้วก็หน้าผากเนี่ยถ้าสังเกตดูนะคะ จะเห็นว่าจางลงเยอะมากๆแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 20 ค่ะ ถ้าสังเกตดูในรูปนะคะ ผิวเนี่ยจะมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็จุดเล็กๆๆนะคะ ที่เป็นแผลเนี่ยได้เริ่มตกสะเก็ดแล้วก็หลุดไปหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือรอยนะคะที่หน้าผากแล้วก็หน้าแก้มนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้มิ้งพอใจมากนะ สามารถแต่งหน้าบางๆ แล้วก็ลงกอสนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตได้สบายเลยค่ะ แต่ในความรู้สึกของมิ้งนะคะ มิ้งรู้สึกว่ามิ้งอยากจะหลบแดดเพิ่มนะคะ ประมาณ 1 เดือน คือคุณหมอบอกว่าเราต้องหลบแดดแรงๆเนี่ยช่วง 14 วันนะคะ ถึง 1 เดือนมิ้งก็เลยโอเคมิ้งหลบไปเลย 1 เดือนดีกว่านะคะ และนี่นะคะเป็นวันที่ 22 ค่ะ สังเกตดูในรูปนะคะว่าผิวดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ผิวมีความเรียบเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เวลามิ้งเอามือลูบหน้าเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่มีเม็ดผดที่มิ้งรู้สึกว่าเอ๊ะตอนแรกมิ้งนึกว่าเป็นสิวผดสิวนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีรอยนิดหน่อยค่ะ ที่หน้าผากแล้วก็หน้าแก้มอยู่ค่ะ ตอนนี้แต่งหน้าสบายมากค่ะ ในรูปนะคะมิ้งใช้แป้งผสมรองพื้นอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ปัดแก้มลงลิปค่ะ และอันนี้นะคะคือรูปวันที่ 23 ค่ะ อันนี้คือช่วงเวลาที่มิ้งออกไปข้างนอกนะคะ จะสังเกตว่าแผลเริ่มหายหมดแล้วนะคะ ยังมีรอยนิดๆหน่อยๆอยู่ค่ะ แล้วก็เวลาที่ออกข้างนอกนะคะ ก็จะพกร่มค่ะ แล้วก็ใส่หมวกตลอดนะคะ รูปนี้นะคะเป็นรูปสุดท้ายนะคะ ที่มิ้งจะเอามาโชว์ให้ดูนะคะ วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ 26 ค่ะ มิ้งยังใช้ครีมลดรอยดำแต้มเฉพาะจุดนะคะ แล้วก็ใช้ วิตามินซีตอนเช้านะคะ เรตินอลในช่วงกลางคืนนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ออกแดดเนี่ยมิ้งก็กันแดดด้วยครีมกันแดดทุกครั้งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือผิวล่าสุดนะคะ 26 วันค่ะ และที่มิ้งคุยอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นวันที่ 28 แล้วนะคะ ก็ใกล้จะ 1 เดือนแล้วค่ะ ผิวหน้าของมิ้งนะ ถ้าเกิดดูตอนนี้นะ ถ้าเกิดในกล้องไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามิ้งส่องกระจกเนี่ยก็จะมีรอยเลเซอร์นะคะ ยังอยู่ที่หน้าแก้มนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยจริงๆนะคะ แล้วก็หน้าผากนะคะ ประมาณ 1-2 จุดนะคะ ส่วนคางเนี่ยจะเป็นรอยสิวที่เพิ่งขึ้นใหม่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นการรีวิวให้ดูนะคะ เป็นการแชร์ประสบการณ์การไปเลเซอร์ CO2 นะคะกำจัดกระเนื้อต่อมไขมันสิวหินนะคะ มิ้งก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังศึกษาข้อมูลนะคะ การไปทำเลเซอร์ CO2 นะคะกำจัดกระเนื้อติ่งเนื้อนะคะ ก็ลองดูคลิปนี้ได้นะคะ แล้วก็ คลินิกที่มิ้งไปทำนะ มิ้งไปทำกับคลินิกผิวหนังโดยเฉพาะนะคะ มิ้งไปทำกับคลินิกจุฬารัตน์คลินิกนะคะทำกับคุณหมออุไรวันนะคะ ค่ายารวมค่าเลเซอร์นะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 4,990 บาทค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้มิ้งคงต้องลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ามิ้งฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ